จีนนะครับตอนนี้เนี่ยมีความตึงเครียดกับไต้หวันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากจะมีปัญหาเรื่องการเมืองปัญหาภูมิรัฐศาสตร์แล้วนะครับปัญหาเศรษฐกิจในประเทศของจีนเป็นยังไงบ้าง ตัวเลขการส่งออกล่าสุดของจีนนะครับที่เปิดเผยออกมาปรากฏว่าตัวเลขเต็มปีของปี 2023 เนี่ยการส่งออกของจีนติดลบประมาณ 4.6% ครับมูลค่าอยู่ที่ 3.38 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับซึ่งปีนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยในรอบประมาณ 8 ปีครับพี่แบงค์ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปี 2016 นะครับ
อืม
ที่ตัวเลขการส่งออกของจีนเนี่ยถือว่าติดลบครับ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาการส่งออกของจีนไม่เคยติดลบเลยนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับขณะที่การนำเข้าครับการนำเข้าก็ติดลบเช่นกันนะครับติดลบไป 5.5% ส่งผลทำให้นะครับปี 2023 เนี่ยจีนก็มีการเกินดุลการค้าด้วยนะครับเพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับของตัวเลขการส่งออกแล้วก็การนำเข้าโดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้จีนส่งออกติดลบไปในปีที่แล้วก็เนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาดีมานด์ของโลกนะครับที่ส่งสัญญาณชะลอตัวลงไป แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ความเรื่องของเงินฝืดนะครับที่อยู่ในจีนเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้การส่งออกของจีนนะครับตอนนี้ก็เห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็จริงๆแล้วปัญหาของจีนมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการส่งออกการนำเข้าอย่างเดียวตอนนี้ปัญหาในประเทศนะครับก็มีทั้งเรื่องของปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยยังคงเผชิญกับปัญหาซบเซา นักวิเคราะห์นะครับคาดการณ์ว่าปี 2024 ทั้งปีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วดีมานด์ของจีนอาจจะยังไม่ฟื้นกลับขึ้นมาเลยก็ได้นะครับสาเหตุก็มาจากผู้บริโภคที่ขาดความเชื่อมั่นนอกจากนี้นะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณเงินเฟ้อเกิดขึ้นในจีนแล้วไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้านะครับค่าจ้างแรงงานที่เริ่มส่งสัญญาณลดลง GDP ที่ชะลอตัวลงไปเนี่ยก็เข้ามากดดันนะครับการจับจ่ายใช้สอยทำให้ประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยด้วยแต่ก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นของจีนด้วยนะครับถ้าไปดูข้อมูลที่แสดงให้เห็นบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยครับว่าสถานการณ์เงินฝืดของจีนเนี่ยมีความน่ากังวลแค่ไหนแล้วตลาดหุ้นจีนในช่วงที่ผ่านมาที่ปรับตัวลงไปเนี่ยนะครับเป็นการสะท้อนตอบรับในเรื่องนี้ยังไงบ้างถ้าไปดูตัวเลขนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยการส่งออกของจีนนะครับส่งสัญญาณหดตัวลงมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับนับตั้งแต่ปี 2016 ครับ แล้วก็มูลค่าการค้านะครับตอนนี้เนี่ยมีการเกินดุลอยู่ที่ประมาณ 8 แสนล้านเหรียญสหรัฐครับก็คือการส่งออกยังคงมากกว่าการนำเข้าอยู่นะครับแต่ตัวเลขก็เห็นสัญญาณลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แรงกดดันเรื่องของเงินเฟ้อจากจีนนะครับตอนนี้จะเห็นว่า Consumer Price Index หรือว่า CPI นะครับตัวเลขเงินเฟ้อเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนล่าสุดตอนนี้ติดลบไปแล้วนะครับ 0.3% ส่วนตัวเลข PPI เงินเฟ้อในฝั่งของผู้ผลิตติดลบไปถึง 2.7% แล้วถ้าหากว่าไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับก็บวกได้อยู่ครับแต่บวกได้น้อยมากครับประมาณสัก 0.6% เท่านั้นครับพี่แบงก์ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้นะครับเงินเฟ้อจีนเนี่ยกำลังตกต่ำลงอย่างมากแล้วก็ มองเรื่องของโอกาสในการเข้าสู่ภาวะเงินฝืดแล้วแม้ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาลจีนทางการจีนจะออกมาใช้มาตรการผ่านการลดดอกเบี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งการลดอัตราการสำรองของธนาคารพาณิชย์ก็ตามใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายมานะครับลดลงมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2019 แล้วแต่ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ตอบรับนะครับแล้วก็ ตัวเลขการปล่อยกู้ครับการปล่อยกู้ก็เห็นสัญญาณชะลอตัวลงมาเช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยตัวเลขloan growth ครับลงมาทำจุดที่ต่ำที่สุด เป็นประวัติการณ์เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10.4% เท่านั้นครับในฝั่งของ local currency bank loan growth นะครับที่ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็ ตัวเลขนะครับ New Household Mid and Long Term Loan เนี่ยหรือว่าเรื่องของการกู้นะครับในภาคครัวเรือนเองก็เห็นสัญญาณการปรับตัวลงมาตกต่ำเช่นกันครับเรื่องเงินเฟ้อตอนนี้ของจีนก็น่ากังวลนะครับแล้วก็ยอดขายบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านใหม่นะครับหรือว่ายอดขายบ้านมือสองเนี่ยเห็นสัญญาณติดลบไปเช่นกันตัวเลขเดือนล่าสุดยอดขายบ้านนี่ติดลบไปประมาณ 34% เลยครับ แล้วที่เห็นก็คือภาพนี้ครับภาพที่ส่งผลไปยังตลาดหุ้นนะครับพอเศรษฐกิจไม่ดีเผชิญปัญหาเงินฝืดผู้บริโภคมีความกังวลไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย ภาพที่เกิดขึ้นคือหุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภคแล้วก็ที่สะท้อนถึงการบริโภคภายในประเทศของจีนครับปรับตัวลงมาครับอย่างหุ้นของยำไชน่าเนี่ยย้อนหลังกลับไปนะครับตั้งแต่ช่วงของ เดือน ตุลาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นะครับหุ้นของยำไชน่าติดลบไปประมาณ 30% ลีนิงนะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์กีฬาราคาหุ้นติดลบไป ประมาณเกือบ 40% เหมือนกันนะครับเกือบ 50% ด้วยซ้ำครับ
อืม
BYD ครับติดลบไป10กว่าเปอร์เซ็นต์อาลีบาบาร่วงลงไป 15% นะครับแล้วก็ MSCI China เนี่ยติดลบไปเกือบ 10% ครับพี่แบงก์ก็ยังเห็นภาพนะครับว่าหุ้นจีนยังไม่น่าฟื้นถ้าหากว่าเศรษฐกิจในประเทศแล้วก็การส่งออกยังมีปัญหาแบบนี้อยู่ครับ
คำถามคือจีนจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ยังไงนะก็อย่างที่ปั๊บบอกโชว์ไปเมื่อกี้คือเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางเนี่ยอาจจะยังมีรูมในการลดอัตราดอกเบี้ยได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ผมคิดว่าทำอย่างเดียวไม่ได้เพราะช่วงที่ผ่านมาก็ทำมาแล้วแต่อาจจะทำน้อยเกินไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการใช้กระสุนโดยที่จังหวะที่ไม่แม่นยำเนี่ยมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจยังดันเป็นขาขึ้นไม่ได้แต่ผมคิดว่าเรื่องการผ่อนคลายทางการเงินโดยเฉพาะการลดดอกเบี้ยในค่ากลางลงเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จีนจะทำเพิ่มขึ้นในปีนี้อย่างที่สองคือต้องลดข้อจำกัดทางการเงินคือจีนต้อง อนุญาตให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยสินเชื่อให้ภาคเอกชนกับธุรกิจมากขึ้นไอ้ที่มีไอ้เรื่องอย่างไอ้อสังหาอย่างเรื่อง Three Red Line เนี่ยผ่อนปลนได้ไหม หรือทำยังไงก็ได้ให้เหล่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยเข้าถึงมากขึ้นไม่ตึงมากเกินไปเพื่อให้คนเนี่ยมาขอกู้เพื่อให้ loan growth เนี่ยกลับมาผมคิดว่าจีนอาจจะต้องหาแนวทางในเรื่องนี้ผสมกัน อย่างที่3คือถ้าส่งออกมันแย่แล้วกลายเป็นว่าตัวเองก็ยัง trade war กับอเมริกาสงครามการค้าหรือสงครามเป็นรูปแบบหลายๆที่รัสเซียยูเครนก็ยังมีอยู่ฮามาสกับปาเลสไตน์กับทางเนี้ยอิสราเอลเนี่ยก็ยังมีกลุ่มเรื่องยังมีเรื่องนี้อยู่ ผมคิดว่าจีนอาจจะจำเป็นที่จะต้องมาโฟกัสที่กระตุ้นการบริโภค การจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศมากขึ้น นโยบายแบบว่า แจกหรือให้เงินอุดหนุนประชาชนเนี่ยลดภาษีสำหรับสินค้าบริการบางประเภทที่เป็นแบบว่าเป็น flagship ที่จะเอาตัวเองไปได้เติบโตในอนาคตเนี่ยอย่างในโครงการ Made in China ใครซื้อรถยนต์ EV แล้วมาลดหย่อนภาษีเพิ่มอย่างเงี้ยผมคิดว่าจำเป็นต้องทำต่อเนื่อง อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการส่งเสริมการลงทุน นะอุตสาหกรรมที่คิดว่าจะเป็นเรือธงต่อไป อุตสาหกรรมที่จะทำให้จีนเนี่ยเกิด S curve ตัวใหม่เนี่ยจีนก็ต้องไปโฟกัสว่าสิ่งนั้นมีอะไรบ้าง ผมคิดว่านั่นแหละเราต้องมาดูกันว่า 4 อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย จีนจะทำยังไงบ้าง แล้วตลาดตอบรับอย่างไรบ้าง แต่ว่าจนถึงล่าสุดนะตอนนี้มาดูกราฟที่หน้าจอผมฮั่งเส็งเปิดมาตอนเช้าเมื่อกี้บวกใช่ไหมตอนนี้ลบแล้วลบ 0.83 H share นะครับหรือฮั่งเส็ง China Enterprise เนี่ยลบอยู่ 1% ในขณะที่ CSI 300 เปิดมาลบอยู่4ลบ 0.43% หุ้นจีนยังเป็นขาลงต่อเนื่องยังไม่ฟื้นนะทุกคนจนถึงตอนนี้ครับ